กินเที่ยวเชียงใหม่ยังไงให้มีความสุข วันนี้นะคะ แม้วกับอาดี้จะพาทุกๆคนไปทานอาหารในจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ แต่เราจะบอกกันนิดนึงนะคะว่าร้านที่เราจะพาทุกๆคนไปเหล่านี้เป็นร้านที่เราชื่นชอบเป็นการส่วนตัวและเราก็ไม่ได้ค่าจ้างใดๆจากเจ้าของร้าน แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านดันมาเห็นคลิปของเราเนี่ยคราวหน้าเราขอกินกันฟรีคนละชามก็พอแล้วนะคะ ร้านแรกกันเลยก็แล้วกันนะคะ ต้อนรับกันแบบออเดิร์ฟเมืองเมืองนะคะ นั่นก็คือลาบหมูสดๆนั่นเองค่ะ เป็นของโปรดของแมวนะคะ ลาบคั่วของคุณพ่อนะคะ แล้วก็ไส้ทอดของคุณพ่อเช่นกัน อันนี้ก็ของแมวค่ะ ต้มแซ่บนะคะ ลำใบลำง่าวเจ้าแป้งนมก็มีฮั่น จิ้นหมูก็มีฮั่น อันนี้เป็นจิ้นส้มหมกนะคะ หรือว่าแหนมหมกไข่นั่นเองค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าอาดี้ฝรั่งคนนี้เนี่ยจะกินอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะลองทานดูสิคะ ข้าวเหนียวเนี่ยกินได้แน่นอนนะคะ แล้วแล้วอย่างอื่นล่ะ อ่ะไหนลองซิลองซิลาบดิบอร่อยแสนเลิศเลอ perfect เครื่องเทศอลังการแบบนี้อาดี้จะกินได้ไหมหนึ่งสองสามกินกิน โอ้ยนางไม่กินค่ะทุกคนค่ะ แต่แมวเนี่ยอยากจะบอกนะคะว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่แมว love ที่สุดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบลาบดิบนะคะ ใครชอบลาบสุกนะคะ อาหารเหนือใดๆต่างๆนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ลาบลุงเสิร์ชอยู่ใกล้ๆวัดบ้านน้อยอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ อย่าลืมไปทานกันนะคะลำแต่ลำว่าลำขนาดลำใบลำง่าวเจ้า จบจากร้านลาบสันกำแพงยังอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงนะคะ ใกล้ๆกันเลยค่ะ ร้านกาแฟนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปที่นี่นะคะ รับรองว่าจะต้องชื่นชอบแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็สามารถไปเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์ข้างหลังด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเหนือเหมือนกันนะคะ ทุกคนชื่อว่าร้านเฮือนใจยองนะคะ ปักหมุดไปเลยค่ะ เฮือนใจยองนะเจ้า รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นดูศิลปะหัตถกรรมนะคะ แล้วก็มีของขายด้วยนะคะ ข้างๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทานอาหารเนี่ยก็สามารถแวะทานอาหารเหนือได้ มุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะแยะมากมายนะคะ อ่ะฝรั่งคนนี้นะคะ ก็ขึ้นไปปั่นสามล้อถีบนะคะ เออ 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 ได้นะ ได้นะ หรือว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวสดก็มีนะคะ ควานเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าทานง่ายดื่มสะดวกอร่อยชื่นใจแน่นอนค่ะ เรือนไม้ไทยโบราณนะคะ แล้วก็มีสองชั้นยกระดับนะคะ และก็มีกาแฟที่อร่อยมากนะคะ เป็นกาแฟเชียงใหม่ คนทำกาแฟก็เป็นคนเจียงใหม่นะเจ้า รับรองว่าอิ่มอกอิ่มใจม่วนจื้นกันแน่นอนเลยเจ้า ร้านต่อไปนะคะจะเปิดเพียงเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนะคะ อยู่ถนนเจริญประเทศซอยหก หรือว่าคนเชียงใหม่จะรู้จักกันดีในซอยกาแลนั่นเองนะคะ เราให้โอกาสกับร้านที่เปิดใหม่ด้วยเสมอค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านออกแนวญี่ปุ่นนิดๆนะคะ เกาหลีหน่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นร้านเนื้อที่โคตรจะดีเลยนะคะ ฟังความยาวของคำว่าโคตรก็น่าจะรู้แล้วว่ามันดีแค่ไหนนะคะ ซึ่งสามีของดิฉันนะคะ อาดี้นะคะ ฝรั่งสวิตคนนี้นะคะ ไม่ทานเนื้อเลยค่ะ แต่พอสั่งมาให้นางกินนะคะ โอ้โห ทุกคน นางตกใจเลยค่ะ นางบอกว่าเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดเท่าที่นางเคยกินมา ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ สั่งเมนูอื่นๆที่เป็นเนื้อนะคะ นางก็กินได้ด้วยค่ะ ทุกคนตกใจมากนะคะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ดิฉันก็เลยสะกิดเจ้าของร้านบอกว่า คุณคะ คุณคะ ร้านของคุณเนี่ยเนื้ออร่อยมากเลย เพราะดิฉันเนี่ยเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมานะคะ แล้วเนื้อเกรดนี้นะคะ เนื้อระดับนี้นะคะ เทียบชั้นได้กันกับเนื้อโกเบเลยนะคะ อร่อยที่สุดนะคะ ทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะ ต้มผัดแกงทอด ที่สำคัญเลยนะ สามีดิฉันบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามาเชียงใหม่คราวหน้า ร้านนี้เราต้องไม่พลาดนะเธอ เพราะเป็นร้านที่อร่อยจริงๆ พูดไปพูดมาชมไปชมมาเจ้าของร้านนะคะ น่ารักไปอีกนะคะ เขามีผลิตภัณฑ์ให้เรานะคะ เขาก็เลยยื่นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปของทางร้านค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าใจดีจังเลยอ่ะ เจ้าของร้านหล่อด้วยนะคะ ใจดีด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยไม่กลับมาไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ยามเย็นมาที่นี่เลยค่ะ รสเยี่ยมบาร์กาแลเท่านั้นค่ะ ร้านที่สามเป็นร้านกาแฟอีกแล้วค่ะแม่ขาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นจังหวัดแห่งร้านกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีแต่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟหลายร้านเนี่ยก็จะชื่นชอบเนาะ มีแต่คนแบบรักแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับแมวนะคะ แมวชอบที่นี่นะคะ เพราะว่าร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองเจ้า แล้วก็อยู่ในคณะที่แมวจบการศึกษามาด้วยนั่นก็คือคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ร้านนี้อยู่เยื้องๆกับอ่างแก้วนะคะ สวยอ่างแก้วเพิดแพร่วเด่นพราว ถ้าเกิดว่าใครเป็นเด็กเชียงใหม่นะคะ รับรองว่าจะต้องรู้จักร้านกาแฟร้านนี้แน่นอน เปิดมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แล้วก็กาแฟเนี่ยอร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีขนมเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนค่ะ สมัยที่ฉันเรียนทำไมไม่มีเยอะแบบนี้เนี่ย โอ้โห ตอนนี้นะคะเยอะมากนะคะ อาหารก็มีนะคะ ก็แบบสามารถไปทาน snack ที่นั่นได้นะคะ afternoon tea ที่นั่นได้นะคะ ขนมใดๆนะคะ กาแฟก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกสรรนะคะ ที่สำคัญขายในมหาลัยอะเนาะ ราคาก็จะแบบดีงามนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือกได้หลากหลายเมนูเลยจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่ายิ่งไปกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยที่โอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ เราก็จะต้องเดินชิลเดินเล่นกันที่อ่างแก้วนะคะ สันอ่างแก้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยโอ้โหได้ข่าวว่ามีชื่อเสียงมากมายเลยนะคะ ใครๆก็อยากจะมา enjoy life ที่นี่นะคะ ยามเย็นก็ได้นะคะ ตอนเที่ยงก็ดีนะคะ แต่เที่ยงเนี่ยร้อนนิดนึงนะคะ สามารถเดินเล่นเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมบรรยากาศที่สวยงามของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ รับรองว่าทุกคนเนี่ยจะม่วนจื้น อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศที่นี่อย่างแน่นอนเจ้า ธรรมชาติบำบัดดีดีค่ะ กาแฟก็เลิศเลิศค่ะ Enjoy life นะคะ ดูสิคะฝรั่งยังเดินเล่นเลยค่ะทุกคนค่ะ ร้านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ร้านนี้ต้องบอกว่ามาเชียงใหม่ แปด วัน มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ สี่ วันนะคะ สอง วันแรกมาติดกันเลยนะคะ ตกใจมากนะคะว่าอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ เป็นร้านที่เปิดน้องใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตำรับเนี่ยเขาทำกันมาอย่างยาวนานแล้ว อันนี้แอบถามพนักงานเสิร์ฟนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวตอกช้างม้อยค่ะทุกคน อยู่ที่ถนนช้างม้อย ตางไปกาดหลวงนะเจ้า ช้างม้อยซอยหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หน้าปากซอยนะคะ จะเป็นร้านจักสานที่มีชื่อดังนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟชื่อดังนะคะ คือใครๆก็มาที่นั่นถ่ายรูปที่นั่นนะคะ เลยเข้ามาประมาณ สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ร้านอยู่ในตรอกในซอยแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาลึกๆนะคะ ก็จะเจอกับเฮือนโบราณเฮือนไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็เจียงใหม่กั่งจ้องกระดาษจ้องบ่อสร้างแบบนี้เลยนะคะ ดูเขาลวกๆๆนะคะ ตั้งใจทำมาก แล้วก็น้ำซุปคืออร่อยมาก เค็มพอดีหวานพอดี ไก่ต้องบอกว่าละลายในปากเลยนะคะ ไม่ต้องได้ทำอะไรเลย คือคีบขึ้นมาคือแบบโอ้โห เนื้อไก่ร่วงพวกอย่างเงี้ย แม่ดิฉัน love มากเลยนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนาะ เออ การคงการเคี้ยวฟันเอยอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเหมือนเรานะคะ สามีฝรั่งนะคะ ก็บอกว่าชอบมากเหมือนกันนะคะ น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ นี่ต้มยำก็เลิศนะคะ แกงเขียวหวานไก่ก็เลิศนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เขาคือแบบเน้นเลยว่าที่นี่เนี่ยเส้นแบนนุ่มๆนะคะ เป็นแบบเส้นบะหมี่ไข่นะคะ แมวแบบ love มากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบเส้นข้าวซอยโบราณอ่ะ แล้วเขาก็เอามาทำก๋วยเตี๋ยว เอามาใส่แกงเขียวหวานอะไรเงี้ย เอามาใส่น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวก็อร่อยนะคะทุกคน จะเป็นลมตายถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะคะ สามารถมารับทานกันได้เลยนะคะ เพราะว่าแมวกับครอบครัวเนี่ยการันตีได้เลยว่าที่นี่เนี่ยมาทานทุกวันก็ไม่เบื่อ เพราะมันมีหลากหลายเมนูจริงๆนะคะ เมนูกินเล่นก็มีนะคะ ใดๆนะคะ ดูสิคะเมนูมากมายไก่กองเลย แล้วราคาก็เป็นมิตรด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดมาเชียงใหม่เนี่ยอย่าลืมแวะมาร้านนี้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวตรอกช้างม้อยเจ้า ลำแต่ลำว่าเจ้า ถ้าใครได้มาเที่ยวเชียงใหม่แมวก็ขอฝากร้านในดวงใจทั้ง ห้า ร้านนี้ไว้ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะฟ้อนแงนปิกบ้าน ฟ้อนแงนปิกกรุงเทพมหานครแน่นอนเลยเจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แมวจะเอาอะไรมาให้ทุกคนได้เห็น ได้ลิ้มลอง ได้รับประทาน หรือไปเที่ยวด้วยกันนั้นก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ